หนี้สงฆ์คืออะไร ทำไมเราต้องชำระหนี้สงฆ์ด้วย แล้วชำระแล้วจะเกิดอะไรกับชีวิตเราบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังครับ ชีวิตทุกวันนี้ของท่านผู้ชมนะครับหลายท่านประสบปัญหาทำอะไรติดๆขัดๆมันไม่ฟู่ฟ้ามันไม่ลื่นเหมือนน้ำไหลนะครับ อาจจะเกิดจากการที่เราเป็นหนี้สงฆ์มาก่อนก็ได้นะครับหนี้สงฆ์ก็คือในอดีตชาติหรือในชาตินี้ก็แล้วแต่นะครับที่เราเคยไปสัญญากับพระว่าจะไปทำบุญแต่เราไม่ได้ไปทำหรือเราไปทำบุญแล้วเราเดินกลับบ้าน เศษดินเศษทรายติดเท้ากลับบ้านบ้างหรือแม้กระทั่งในวัดมีผลไม้ที่น่ากินนะครับก็ถือวิสาสะสาธุขอลูกไปกินสักลูกนะครับแล้วก็เด็ดมากินเลยนะครับนี่ก็ถือเป็นการติดหนี้สงฆ์ทั้งสิ้นนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับการชำระหนี้สงฆ์เนี่ย ที่ผม ได้รู้มานะครับก็คือหลวงพ่อปานวัดบางลำโพเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่านได้เมตตาลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่อาศัยอยู่บริเวณวัดนะครับที่เคยไปทำอะไรเกี่ยวกับของวัดไปเอามาใช้มาเอามากินอะไรประมาณนี้ท่านเมตตาก็เลย ท่านได้สั่งสอนให้พวกเราเนี่ยไปชำระหนี้สงฆ์กันชีวิตจะได้มีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับการชำระหนี้สงฆ์เนี่ยก็คือการสร้างพระขนาดหน้าตัก4 ศอกขึ้นไปนั่นเองนะครับ ใครที่มีทุนทรัพย์หน่อยก็สามารถทำได้ถูกไหมครับแต่สำหรับคนที่ทุนน้อยทรัพย์น้อยนะครับก็ไปร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับโดยการ ไปทำบุญปิดทองสัก10 บาท20 บาทนะครับแล้วนำทองตรงนั้นไปปิดองค์พระขนาดหน้าตัก4 ศอก ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แค่นี้เองนะครับก็ถือเป็นการชำระหนี้สงฆ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะอดีตชาติกี่ชาติเป็น 10-20 ชาติก็แล้วแต่ชำระในคราวเดียวหมดเลยนะครับก็จะทำให้ชีวิตของท่านผู้ชมเนี่ยไม่เป็นหนี้สงฆ์อีกต่อไปนั่นเองหลังจากไม่เป็นหนี้แล้วนะครับก็ไม่ต้องใช้แล้วถูกไหมครับการที่เราทำงานหาเงินได้เงินมาเท่าไหร่นะครับมันก็จะได้เหลือเป็นกอบเป็นกำทำให้ชีวิตของท่านผู้ชมชีวิตของพวกเรานะครับเจริญรุ่งเรืองขึ้นนั่นเองนะครับเป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็เชิญชวนให้ทุกท่านนะครับถ้าคิดว่า ดีกับเรานะครับก็ไปชำระหนี้สงฆ์กันนะครับจะได้เจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้หาความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ